สวัสดีครับ MG SOLAR CELL นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะฮะตัวที่เป็น ตัวท็อปนะฮะใน ระบบของ 4K นะครับตัวท็อปของเราเองนะครับที่เราปล่อยออกตลาดในช่วงของปีนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ 96 โวลต์ 4K นะครับ นะครับ หรือง่ายๆคือ 4,000 วัตต์นั่นเองนะครับ ตัวระบบ 96 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ 48 นะ 96 โวลต์นะครับ ของ MG SOLAR CELL นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Hybrid Off-Grid นะฮะ ก็สามารถรันระบบที่เป็น Off-Grid pure ๆได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือจะใช้ไฟฟ้าเข้ามาร่วมแจมก็ได้นะครับ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะมา ร่วมก็ได้นะครับ ตัวนี้คือจุดเด่นของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันจริงๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ตัว ระบบนะฮะ ของเราจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นหม้อแปลงสลอยนะครับ แล้วก็ คลื่นความถี่อยู่ที่ประมาณเป็นคลื่นความถี่ของ pure sine wave นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในของตัว อินเวอร์เตอร์ทั้งหมดนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น body นะครับ body จริงๆแล้วของเราจะเป็น body สีดำนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ตัวที่เป็น body สี standard ของทางโรงงานก่อนนะครับนะฮะ ให้ดูตัวสเปคด้านข้างก่อนครับ นะ นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น4กิโลวัตต์นะครับ 4 kW แล้วก็ 96 VDC คือ 96 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จอยู่ที่ประมาณ 60 แอมป์นะครับนะฮะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีแน่นอนครับ ตามท้องตลาดหรือว่าทั่วโลกนะครับ จะมีอยู่ที่ MG SOLAR CELL เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นสเปคที่ทาง MG ของเราทำการ create กันขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ส่งให้กับทาง User หรือว่าผู้ใช้ได้ใช้กันแล้วนะครับ เกือบ10 กว่าหลังคาเรือนนะครับนะฮะตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถดึงโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับ รวมกันที่ไม่เกิน 4,000 วัตต์นะครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะครับ ตู้เชื่อมปั๊มน้ำนะครับ เตาไมโครเวฟอะไรได้หมดเลยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ กาน้ำร้อนได้หมดครับ แต่ต้อง โหลดอยู่ที่ไม่เกิน 4,000 วัตต์นะครับ แต่ถามว่าโหลดเกินได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าได้ยังไงนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ นะครับ ตัวนี้ด้านในนะครับ ตัวด้านในนี้ผมแกะออกมาบางส่วนแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นบอร์ด เขาเรียกบอร์ด control นะครับ ตัวนี้บอร์ด control นะครับ สังเกตบอร์ด control ฮะ บอร์ด control เป็น 5K นะครับ นะฮะส่วนตัวที่เป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงก็เป็นตัว 5K นะครับนะ ครับ นี่นะครับตัวหม้อแปลงเป็นตัว 5K นะฮะ ถ้าหม้อแปลงเป็นตัว 5K นะครับบอร์ดก็ต้องเป็นตัว 5K ถูกไหมครับตัวนี้เป็นบอร์ด control นะครับส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวระบบบายพาสนะครับจะ สวิตช์นะครับในส่วนของตัวที่เป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นโซล่าหรือว่าเป็นในส่วนของ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับนะฮะ นะครับส่วนบอร์ดกำลังผมแกะออกมาข้างนอกครับต่างหากนะครับตัวนี้บอร์ดกำลังนะครับบอร์ดกำลังตัวบอร์ดกำลังนี้จะเป็นอยู่ที่ ให้ดูก่อนนะครับ บอร์ดกำลังอยู่ที่เป็นตัว 4K นะครับน่าจะเห็นไม่ชัดกันนะครับ ตัวนี้บอร์ดกำลังนะครับจะเป็น4กิโลวัตต์96โวลต์นะครับตัวนี้บอร์ดกำลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น MOSFET นะครับ จะมีอยู่ประมาณ ไม่นับก่อนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะครับตัว MOSFET นะครับแต่ตัวนี้มันMOSFET มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับนะฮะ กำลังแกะออกมาแล้วก็จะมาซ่อมกันดูนะครับในส่วนของ capacitor นะครับจะเป็นตัว หมายเลยจะเป็น กำลังนะครับ ตัวนี้อยู่ที่250 โวลต์นะครับ250 โวลต์นะครับอยู่ประมาณ 1 2 3 4 ตัวนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับพอดีเลยนะครับซึ่งมันเกินอยู่แล้วนะครับ เป็นบอร์ดกำลังนะครับ ในด้านในนะครับแล้วก็จะมีด้านใน ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว charger จะเป็นระบบ96 โวลต์นะครับ นะครับ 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 ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ว่าทำไมถึงสามารถ โหลด เกินได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของเวลาเราโหลดเกินที่ 4,000 วัตต์เนี่ยนะครับถามว่ามันจะมีการแจ้งเตือนไหมมีแน่นอนครับ นะฮะแต่ว่าสามารถ peak ได้มากสุดนะครับ4 นิดๆนะฮะนะครับ 4.5 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะโหลดเกิน 4,000 วัตต์นะครับผมบอกไม่ควรจะโหลดเกิน 4,000 วัตต์นะครับนะฮะ ครับ ก็อย่างที่ทราบแล้วครับถ้าเป็นตัวหม้อแปลงนะครับก็ทนแรงกระชากฉะนั้นถึงบอกว่ามันสามารถใช้งานได้ทุกชนิดนะครับ สามารถใช้งานตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เราจะทำการส่งออกในอนาคตนะครับ จริงๆ body ของเราจะเป็นตัวสีดำนะครับนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับก็ถ้าตัวแบตเตอรี่เราก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่า แบตเตอรี่เนี่ยนะฮะต้องเป็นระบบ 96 โวลต์เท่านั้นที่จะ run ระบบได้นะครับถามว่าต้องใช้กี่แอมป์ขึ้นอยู่กับการโหลดนะครับขึ้นอยู่กับการโหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เรื่องของตัวระบายความร้อนนะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับคือจะมีตัวระบายที่เป็น charger นะครับตัวที่เป็นตัวระบาย charger กับตัวที่เป็นตัวระบายนะครับพวกบอร์ด กำลังแล้วก็บอร์ด control นะครับนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่ระบายความร้อนจากหม้อแปลงนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ตัวบอร์ดระบายความร้อนจากหม้อแปลงนะครับ ครับจะเป็นพัดลม16 นิ้ว16 นิ้วนะครับ นะครับโอเค ส่วนของตัวที่ใช้ protect ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฟิวส์นะครับก็จะมี มาให้ครบเลยนะครับ ให้เราแกะมาให้ดูแบบทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะครับแกะมาให้หมดเลยนะครับ นะ ในส่วนอื่นเนี่ยนะครับก็ นะครับ น่าจะพอเห็นกันแล้วนะครับว่าในส่วนของเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ AC out นะครับจะมี AC out AC in นะครับด้านในนะครับ ครับตัวนี้ว่าใส่จะมีการ safety ไว้อย่างดีเลยนะครับพวกกันพวกหนูพวกอะไรต่างๆนะครับ พวก จิ้งจกนะครับ ตัวร้ายของระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับจิ้งจกนะฮะ ในตารางก็จะดีนะครับ นี่คือตัว ระบบ นะครับตัว อินเวอร์เตอร์ ของ 5 4K นะครับ 4K 96 โวลต์ MPPT 60 แอมป์ Hybrid Off-Grid นะครับ ดูตัวหม้อแปลงก่อนให้ชัดว่าหม้อใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็จะมีตัว นะครับ ที่จะถอดออกมา ครับก็อย่างที่ทราบครับถ้าสนใจเรื่องของระบบ 4K นะครับ 4 กิโลวัตต์ นะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางเราได้นะครับ ตัวในระบบ 96 โวลต์ซึ่งของเราเนี่ยนะครับ สามารถนำติดตั้งให้ลูกค้าและสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับนะฮะตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางเราได้นะครับ ผมเปิดด้านในให้ดูแล้วนะครับ เห็นกันจักกันไปเลยนะครับว่าระบบของเราเป็นแบบไหนนะครับ